แล้วก็อะไร
มุ้ยมาบอกที่เที่ยวคุณที่ผายลืม
ลืม <laughs> เออ
ลืม
เออพอเสร็จปุ๊บมากวนเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่มะพร้าว
กวน กวนแล้วก็เอามาเก็บไว้ก่อนให้เย็นแล้วก็แล้วข้าวเหนียวที่ทำนะ
อ่า
นวด นวดให้นิ่ม แล้วก็เอามาห่อเอาไส้ห่อ
อ่า
ห่อแล้วก็ห่อแล้วก็ยัดไส้
อ่า
เอาข้าวเหนียวนั้นแล้วมายัดไส้ ไส้แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด
ต้มน้ำให้เดือดเท่านั้นแล้วก็
ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ที่ปั้นแล้วเนี่ย
แล้ว เอาไปต้ม
เอาไปใส่น้ำต้มใส่น้ำต้มให้
อืม
พอเม็ดพอเม็ดมันลอยแล้วก็ตักขึ้นมาแช่น้ำเย็น
อ่า
ก็ใช้กะทิ
กะทิ
ใช้กะทิ กะทินี่คิดยากโลละสองโล
อืม อืมโลละสองโล
อืมกะทิสองโลละสองโล
อ่าโลละสองโล แล้วต้มน้ำกะทิมีอะไรบ้างป้าแหวน
กะทิก็เกลือเกลือนิดนึง
กะทิก็ กะทิก็เกลือ
เกลืออืม
น้ำใส่ไหม
ใส่กับน้ำกะทิยังไง
อืมกะทิก็เกลือ
ใช้น้ำกะทิเนี่ยมา คนกันไอ้พนั้นให้มันร้อน
อืม
ให้มันร้อนให้มันสุกเนี่ย แล้วก็เอามาอุ่นให้เย็น
อืม
แล้วก็ ไอ้ลูกต้มยวนเนี่ย
ขนมต้มยวนโบราณเนาะ
เอามาแช่ โบราณ
อืม
แล้วก็เอามาล้างน้ำล้างน้ำเย็น แล้วก็กะทิที่ทำไว้เอาลูกขนมต้มยวนเนี่ย ใส่ใน ใส่ใน
ในน้ำกะทิ
ตัวน้ำกะทิเท่านั้นแหละแล้วชิมดูแล้วน้ำกะทิตัดตัดเกลือนิดนึง
อ่า อืม
นิดเล่มๆไม่ให้นิดเค็ม
เอาแล้วน้ำเชื่อมต้องใส่ไหม
น้ำเชื่อมไม่ต้องใส่มีแล้วอ่ะ
อ๋อเพราะไส้มันหวานอยู่
เออ
ก็คือไอ้ไส้มันก็คือถั่วเขียวเอาไปนึ่งให้เละ
ถั่วเขียวเอามานึ่งนึ่งนึ่งให้สุกให้เละแล้วก็ บี้ถ้าถ้าปั่นได้อย่างดี
อืม แล้วก็แป้งที่ทำเนี่ยก็คือแป้ง
ข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผสมแป้งมันนิดนึง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วผสมแป้งมันสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณนั้นมั้ง
อืม ขนมต้มยวน
อืม
สูตรพยุหะบ้านเราเลย
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็เห็นผมเห็นอยู่มันจะเป็นแต่สีขาวนะพวก
สีขาวนะสีขนมต้มยวนนั้นมันแป้งขาวอ่ะ
อ่าใช่ถ้าเกิดคนจะไปเอาใส่สีอื่นเขาก็จะเป็น
ใส่สีอื่นก็ได้ผสมอ่ะ จะเอา สีอะไรกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ใบเตยหรือว่าว่าจะเอาสีอะไรใบ
อืม อัญชัน
อัญชันก็ได้
เออดอกอัญชัน
เอามาเอาคั้นน้ำแล้วก็ใส่ไปได้หน่อยแล้วก็ปั่น ลองดูจะสวยไหม
อืม
จะแก่ไหมจะอ่อนไหม
อ
แล้วก็
ืม
ปั่น ปั่นให้มันได้แล้วก็เอาไส้ยัดลงไป ไส้ยัดลงไป
อืม
ก็เอามา ต้ม
อืม
ต้มเวลาต้มจะต้มจนเละนะ ต้มแล้วดูให้มันตัว ต้มยวนน่ะลอยลอยมาแล้วตักแล้วก็ไปใส่น้ำเย็น
ไม่ถ้าเกิดมันลอยก็คือแป้งมันสุกมันถึงลอยอ่า
สุกแล้วสุกแล้ว
อืม เออขนมต้มญวนสูตรหัวเด่น
แล้วก็เดี๋ยวนี้เป็นหัวเอต้มยวนอะไรอ่ะ เขาใช้ เขาใช้ต้มยวนเนี่ยเขาใช้ ปั้นอย่างนี้แหละแต่เขาใช้ต้ม ต้มน้ำ แล้วน้ำมาคือว่าน้ำมันนั่น
อืม ใครป้าแหวน